เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 28 มีนาคม วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องสัญญาฉบับใหม่ของคอบบี้ไมนูกับทางแมนยูไนเต็ดที่ช่วงก่อนมีข่าวลือหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมแก้ไขสัญญาฉบับใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้กับเจ้าตัวหลังจบซีซั่นนี้เลยครับด้วยเงินค่าเหนื่อยที่มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งก็เพื่อเป็นการตอบแทนผลงานสุดยอดของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ครับดูล่าสุดกับเรื่องดังกล่าวนะครับทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นก็ได้ออกมาเผยว่าทาง Manchester United ยังไม่ได้เร่งรีบอะไรกับการขยายสัญญาหรือว่าจะเป็นการแก้ไขสัญญาฉบับใหม่ให้กับคอบบี้ไมนูตามข่าวที่หลุดออกมาก่อนหน้าเลยครับเพราะว่าเพิ่งจะมีการเซ็นสัญญาระยะยาว 4 ปีไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนทำให้เขาในเหลือสัญญากับทีมถึงปี 2028 เลยครับแถมก็ยังมีออปชั่นอีก 1 ปีด้วยกันอย่างไรก็ตามครับกับเรื่องนี้ทาง Manchester Evening News ก็มีทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่าการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับคอบบี้ไมนูยังมีโอกาสเช่นกันครับเพราะว่าในตอนนี้นักเตะนะรับค่าเหนื่อยอยู่แค่ 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นด้วยกับเรื่องนี้ครับจะได้รับการพิจารณาหลังจากเจ้าตัวดูจะกลายเป็นหนึ่งในแข้งคนโปรดของแกเรต เซาเกตจนมีลุ้นได้ไปลุยยูโร 2024 ช่วงกลางปีนี้ด้วยครับรายงานต่อมาครับจากทางเบนจาคอบกับเรื่องของราฟาเอล วารานที่สัญญากับทีมจะหมดลงในซัมเมอร์นี้แล้วโดยล่าสุดนะครับมีการเผยว่าราฟาเอล วารานยังมีโอกาสจะได้รับสัญญาฉบับใหม่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ต้องแลกกับค่าเหนื่อยที่ลดลงมากกว่าครึ่งที่เขาได้รับซึ่งปัจจุบันนะครับเจ้าตัวเนี่ยรับอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และตัวเลขดังกล่าวอาจจะถูกลดลงมาเหลือไม่ถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับสัญญาฉบับใหม่ที่แมนยูไนเต็ดกำลังจะยื่นให้เขาพิจารณาครับอย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้ข้อเสนอจากทางทัพปีศาจแดงเรานะแพ้ข้อเสนอจากลีกซาอุดิอาระเบียที่พร้อมจะยอมทุ่มค่าเหนื่อยคิดเป็นเงินปอนด์ไม่ต่ำกว่า 400,000 ถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยครับให้กับราฟาเอล วารานพิจารณาในซัมเมอร์นี้รายงานต่อมาครับจากทางคริสวีเลอร์นักข่าวของ Daily Mail นะครับกับเรื่องของไตเรลมาลาเซียโดยจากรายงานครับมีการเผยว่าตัวไตเรลมาลาเซียน่ะกำลังตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นเรื่อยๆครับในเวลานี้โดยนอกเหนือจากอาการบาดเจ็บที่ทำให้ต้องพักยาวทั้งซีซั่นนี้แล้วปัญหาด้านสภาพจิตใจของนักเตะนะครับก็เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับอนาคตของเขาด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกองทัพปีศาจแดงเนี่ยกำลังวางแผนจะซื้อแบ็กซ้ายรายใหม่เข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยทำให้อนาคตของไตเรลมาลาเซียก็เริ่มจะมีความไม่แน่นอนมากขึ้นและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานเลยนะครับหรือว่ากำหนดการที่แน่ชัดว่าตัวไตเรลมาลาเซียน่ะจะหายเจ็บกลับมาตอนไหนด้วยครับข่าวต่อมาครับกับการตามล่าตัวกองหน้าในซัมเมอร์นี้กันบ้างโดยจากรายงานล่าสุดของเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาโหมกระแสว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้าไปแจมล่าตัวไอแวนโทนี่กองหน้าตัวเก่งวัย 28 ปีของเบรนท์ฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ด้วยครับหลังจากไม่กี่วันก่อนนักข่าวดังอย่างฟลาบิโซ โรมาโนก็ออกมาเล่นข่าวนี้เช่นกันว่าแมนยูไนเต็ดเชลซีและก็อาร์เซนอลก็เล็งนักเตะรายนี้อยู่ครับโดยเฉพาะทางฝั่งของทัพปีศาจแดงเรานะที่ต้องการกองหน้าอีกสักรายเข้ามาช่วยรัสมุสฮอยลุนในการสังหารประตูคู่แข่ง แถมตัวเลือกอย่างไอแวนโทนี่นะก็เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์การค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วย และก็เชื่อว่าตัวเขานะครับจะสามารถประสานงานกับดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กอย่างราสมุสฮอยลุนได้เป็นอย่างดีด้วยครับ รายงานต่อมาครับจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์กับสถานการณ์ของโซฟยานอัมราบาตล่าสุดที่ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่เปิดใช้ออปชั่นซื้อขาดตัวเขามาร่วมทีมอย่างแน่นอน รวมถึงสโมสรก็ยังมีการแจ้งไปยังนักเตะและก็เอเย่นต์ของเขาให้ทราบไปแล้วด้วยนะครับกับเรื่องนี้ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของอาลันเชียเรอร์อดีตยอดกองหน้าทีมชาติอังกฤษโดยล่าสุดเขาได้ออกมาให้ความเห็นว่าผลงานของมาคัสแรชฟอร์ดในตอนนี้ ดูจะเป็นเรื่องยากลำบากไม่น้อยครับ หากว่าเจ้าตัวน่ะอยากจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร 2024 ช่วงกลางปีนี้ หลังจากการติดทีมชาติรอบล่าสุดเจ้าตัวน่ะมีโอกาสลงสนามแค่ 15 นาทีครับจาก 2 เกมกับทั้งบราซิลและก็เบลเยียมที่ผ่านมาโดยอาลันเชียเรอร์นะครับได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่าหากว่ามาคัสแรชฟอร์ดทำผลงานได้ดีตั้งแต่ตอนนี้ไปจนจบซีซั่นก็อาจจะเป็นการบีบให้ผู้จัดการทีมอย่างแกเรธ เซาเกตเนี่ยต้องคิดหนักไม่น้อย แต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้นะเมื่อดูจากฟอร์มในช่วงที่ผ่านมา เขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า เขาไม่อยากจะเล่นในตำแหน่งนั้น เขาชอบเล่นทางด้านข้างที่สามารถเล่นกับกองหน้าตัวเป้าในยามฉุกเฉินได้มากกว่า คุณสามารถบอกได้จากภาษากายของเขาว่าไม่อยากจะเล่นในตำแหน่งนั้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากเขาอยู่ตรงนั้นก็คงไม่ดีกว่าแฮร์รี่เคน ออลลี่วัตกินส์ หรือว่าจะเป็นไอแวนโทนี่สำหรับแรดฟอร์ดนั้นมันจะต้องเป็นตัวรุกทางริมเส้นเท่านั้น แต่ปัญหาในตอนนี้ก็คือทีมชาติอังกฤษนะมีปีกอยู่มากมายหลายคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นแจ็ค กรีลิช จารอดโบเวน แอนโทนี กอร์ดอน หรือว่าจะเป็นบูกาโยซาก้า และก็ยังมีอีกหลายคนซึ่งก็รวมถึงแรดฟอร์ดด้วย ซึ่งแน่นอนว่าในยูโรครั้งนี้อย่างน้อยนะต้องมีแข้งดีๆสัก 2 คนแหละจากตำแหน่งดังกล่าวต้องหลุดจากทีมไปแจ็ค กรีลิชเองก็ไม่ต่างจากมาคัสแรดฟอร์ดสักเท่าไหร่ ทั้งคู่ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันในตำแหน่งของพวกเขาอย่างแน่นอน มันยากเลยนะ แต่ท้ายสุดแล้วไม่ว่าแกเรธ เซาเกตจะเลือกใคร เขาก็สามารถส่งใครก็ได้ลงเล่นตำแหน่งตัวริมเส้นน่ะ ในขณะเดียวกันกับแผงเกมรับของทีมมันไม่ได้มีตัวเลือกมากมายเหมือนเกมรุกเลย ข่าวต่อมาครับกับความเห็นของเดไวท์ยอร์กอดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดงเรา ซึ่งเขาน่ะได้ออกมาระบุว่า จนถึงตอนนี้เขาเองก็ยังไม่มั่นใจในความสามารถของรัสมุสฮอยลุนดาวยิงชาวเดนมาร์กที่ทีมคว้าตัวมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามากนัก แม้ว่าผลงานในช่วงต้นปี 2024 ของฮอยลุนน่ะจะแสดงถึงความโดดเด่นออกมา ด้วยการยิงไปในลีก 5 เกมติดกันก่อนจะได้รับบาดเจ็บก็ตามครับโดยเดไวท์ยอร์กนะครับได้แสดงความเห็นดังกล่าวผ่านทาง Talksport ว่ากับผลงานของแมนยูไนเต็ดในเวลานี้ผมคิดว่าการมองโลกในแง่ดีน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมสำหรับทีมเลยล่ะในช่วงเวลาแบบนี้นะเมื่อคุณได้ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่กลับออกสตาร์ทได้แย่มากๆ ซึ่งราสมุสฮอยลุนก็เผชิญเรื่องแบบนั้น มันก็ทำให้เรานะต้องตั้งคำถามว่าเขาจะกลับมายิงประตูได้เมื่อไหร่ เขายังเด็กและเขาก็กำลังเล่นให้กับทีมที่กำลังดิ้นรนอย่างหนัก และก็ไม่ได้มีการเล่นที่เข้าขากันเลยแม้แต่น้อยดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากมากสำหรับเขากับการจะเข้ามาสู่ทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเงินค่าตัวที่สโมสรซื้อตัวเขามาร่วมทีมมันสูงแบบนั้น นั่นเป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยๆเลยนะกับเด็กหนุ่มคนนี้ แต่ด้วยความพยายามเล็กน้อยเขาก็แสดงถึงสัญชาตญาณที่ดีออกมา แต่เขาก็ยังคงเป็นคนที่ยังไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงพอสำหรับผมในตอนนี้อยู่ดีแหละ ยังไงก็ตามผมก็ดีใจนะที่อย่างน้อยนะเขาก็เริ่มยิงประตูให้กับทีมได้บ้างแล้ว มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของมารูยันเฟลไลนี่อดีตกองกลางหัวฟูที่เคยเล่นให้กับกองทัพปีศาจแดงเราในยุคของเดวิดมอยส์โดยล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้ออกมาระบุว่าในปีแรกของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือช่วงเวลาที่ยากลำบากสุดในอาชีพค้าแข้งของเขาเลยครับหลังจากที่ไม่ว่าอะไรก็ตามก็ต้องปรับตัวไปซะทุกอย่างโดยมารูยันเฟลไลนี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่าในปีแรกของผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันยากลำบากมากๆเพราะผมคือการเซ็นสัญญาคนแรกหลังยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมันไม่ง่ายเลยล่ะผมอยากจะบอกตามตรงนะว่าผมพูดมาเสมอว่าปีแรกเนี่ยมันยากลำบากมากๆแต่มันก็เป็นที่ทีมของเราด้วยเราน่ะมีซีซั่นที่เลวร้ายสุดๆเลยล่ะมันคือฝันร้ายครั้งหนึ่งตลอดเวลาหลายเดือนของผมมันไม่ง่ายเลยจริงๆเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือว่าอะไรก็ตามมันไม่ดีเลยมันไม่ง่ายเลยผมเคยเล่นให้เอเวอร์ตันมานาน 5 ปีแล้วทำได้ดีมากๆได้รับความเคารพจากทุกคนจากนั้นคุณก็ย้ายไปสโมสรใหญ่ด้านสภาพจิตใจแล้วมันยากลำบากนะเพราะฟุตบอลของคุณไม่เหมือนเดิมอีกแล้วสำหรับผมชัดเจนว่ามันยากลำบากมันคือซีซั่นที่เลวร้ายที่สุดในอาชีพของผมเลยก็ว่าได้แต่มันก็เป็นแค่ปีแรกของผมในแมนเชสเตอร์นะเพราะว่าหลังจากนั้นในซีซั่นต่อๆไปชีวิตของผมเนี่ยมันก็เริ่มจะดีขึ้น หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม